ค่ะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ คุณเคยคิดไหมว่า สิ่งที่คุณบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเนี่ย ท่านรับรู้ไหม และสิ่งที่คุณขอเนี่ยจะสำเร็จไหม อยากรู้หรือเปล่า อยากรู้ดูคลิปนี้พี่หมอจะมาเป็นสื่อกลางให้กับทุกท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ แล้วก็กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะสื่ออะไรถึงคุณบ้างนะใครที่ชอบบนชอบขอชอบอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดูกันว่าพลังงานของคุณสิ่งที่คุณอธิษฐานในใจเนี่ย ท่านรับรู้ไหมและจะสำเร็จไหมแล้วมาดูกันคุณขอเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วมันตรงไหมถ้าตรงแปลว่านี่คือดวงของคุณ นะคะมาเลยเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณอธิษฐานขอพรไม่ว่าจะอยู่ทุกทิศทุกทางที่ใดแห่งหนใดถ้าใครเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วตั้งจิตอธิษฐานถึงท่านถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจงเปิดดวงเปิดทางนี้ให้สำหรับทุกท่านและได้คำตอบอย่างแม่นยำจะเปิดให้3ใบเท่านั้นมาดูกันใบแรกไพ่อยากตอบอะไรนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าว้าวบางคนขอเรื่องการงาน ไพ่5ไม้เท้าขึ้นการงานเนี่ย5ไม้เท้าการแข่งขันเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนขอให้ได้บรรจุงานราชการโอ้มีใครขอไหมเรื่องงานงานราชการบางคนไปขอที่เจ้าพ่อศาลหลักเมือง ไพ่ใบนี้ขึ้นและถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นถ้าขอเรื่องงานอุปสรรคเรื่องงานให้ผ่านเรื่องปัญหาเรื่องงานไปได้ให้ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืองานราชการให้ได้บรรจุงานหรือบางคนขอให้ได้ขึ้นเป็นหัวหน้างานให้มีการเลื่อนขั้นที่ดีถ้าใครผ่านมาแล้วแล้วคุณเคยไปขอสิ่งนี้นะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นองค์พ่อนะพระพิฆเนศหรือเจ้าพ่อศาลหลักเมืองนะคะคุณจะสำเร็จนะไพ่ใบแรกขึ้นแบบนี้ขอเรื่องงานมาดูใบที่2ขอเรื่องอะไรอีกมีใครตรงบ้างเรื่องงานตรงพิมพ์ว่าตรงนะ ขอเรื่องเงินบางคน7เหรียญขอเรื่องเงินก้อนใหญ่7เหรียญขึ้นขอเรื่องเงินขอเรื่องโชคลาภขอเรื่องการงานการเงินการลงทุนให้แบบเห็นกำไรเห็นเงินเยอะๆสิ่งที่กำลังทำสิ่งที่กำลังลงทุนอยู่ให้เห็นเงินก้อนใหญ่ไพ่7เหรียญเงินที่ได้มาจากการงานแล้วก็ไพ่ใบนี้หมายถึงเงินที่มาจากโชคลาภด้วยเงินก้อนโตบางคนขอแบบถูกรางวัลใหญ่อ่ะเนี่ยใบเนี้ยนะคะถ้าคุณขอสิ่งนี้แล้วคุณมาเห็นคลิปนี้แล้วมันตรงกับสิ่งที่คุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าจะสำเร็จจะช้าจะเร็วแต่จะสำเร็จคุณจะได้รับพรนั้น นะคะเรื่องงานละเรื่องเงินละนะขึ้นมา2ใบมาดูใบสุดท้ายกันนะสิ่งที่คุณขอคือเรื่องอะไรแล้วตรงไหมถ้าตรงอีกสำเร็จอีก นี่บางคนขอเรื่องบุตรว้าวมีใครขอเรื่องบุตรไหม มีไพ่เด็กถือถ้วยเด็ก บางคนขอเรื่องบุตรขอเรื่องการมีบุตรขอเรื่องการมีน้องนะจะสำเร็จนะบางคนไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอกับเกจิอาจารย์ดังบางคนก็ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสายฮินดูพระแม่ลักษมีพระพ่อ พิฆเนศนะบอกเลยว่าจะสำเร็จไพ่ใบนี้ขึ้นบางคนขอบุตร อยากมีลูกมีปล่อยต้องนานแล้วไม่ติดสักทีไม่มีสักที ใบนี้บอกว่าจะมีคุณจะสำเร็จถ้าคุณขอเกี่ยวเรื่องนี้นะไพ่3ใบนี้บอกว่าขอเรื่องงานเรื่องเงินและขอเรื่องมีบุตรนะคะเพราะฉะนั้นมีใครไหมผ่านมาเห็นคลิปนี้และตรงพิมพ์ว่าตรงและให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงรับคำทำนายนี้ นะคะโอเคสำหรับคลิปนี้พี่หมอก็เปิดไพ่ให้แล้วเป็นสื่อกลางให้สำหรับคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับสิ่งที่คุณบนบานศาลกล่าวอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตอบมาให้ทั้ง3ใบนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณเข้ามาชมและตรงเรื่องนี้จะเกิดขึ้นจริงกับคุณนะคะยินดีที่เจอทุกคนในคลิปนี้และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย